มาดูกันต่อ อึบอึบอึบกลัวจะหล่นค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปปนไม่ต้องทำงานหลายหนเนาะ จะได้ไม่ต้องทำงานหลายหน อ๋อ อันนี้เขาชัดเจนค่ะ353 53เขาเป็นรุ่นใหม่พระเศียรโตแล้ว หัวโต ค่ะ ก็อันนี้จะมี2534ดูพศจริงๆค่ะ2534รับซื้อ20 บาท2553รับซื้อ15 บาทมีกี่เหรียญ1 2 3 4 5 6 7 8อึ๊บ กองไปไกลๆจะได้ไม่ปนกันจะได้ไม่ต้องมาทำงานหลายหนเนาะ มีอยู่แค่นี้แหละ53เขาหายากอยู่นะ จริง53จริงๆนะหายากนะไม่ได้หาง่ายนะ ยังมีปัญหา552อยู่ของป้านาถนะยังคาใจอยู่เหรียญ10 บาทปี2552เนี่ย ค่ะนะคะเอามาเริ่มไล่เรียงกันใหม่จะได้เข้าใจตรงกัน10 บาทที่รับซื้อนะคะ2531 500ถึง 1,000 10 บาท2541 60 บาท10 บาท2542 20 บาทเหรียญในมือป้านาถที่ถืออยู่นี่10 บาท2534รับซื้อ20 บาท นะคะแล้วก็2553อันนี้ค่ะ2553รับซื้อเหรียญละ15 บาท ดูแค่พศเองเลยนะคะไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูพศจริงๆเนี่ย2553 25 25 2534 2553เนี่ยค่ะ ดูเพียงพศ ส่งขายได้เลยค่ะถ้าท่านใช้ไปท่านก็ใช้เหรียญละ10 บาทเนาะส่งขายก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเนี่ยค่ะจากที่จะใช้10 บาทขายได้20 บาทได้มีถ้ามีอยู่100 เหรียญใช่ไหมคะหน้าเหรียญก็คือ 1,000 บาทใช้ซื้อของได้ 1,000 บาทส่งขายไปหน้าได้ 2,000 บาทมีเงินเพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 เลยค่ะ นี่เดี๋ยวป้านาใส่ถุงไว้จะได้ไม่ปนเนาะจะได้ไม่ต้องลำบากกับการที่จะ เช็คหลายรอบ จะได้ง่ายต่อการทำงานเอามาดูอันนี้ ค่ะมาดูในถุง แกะตรงไหนอ๋อแกะตรงนี้ ค่ะเพราะนั้นไม่อยากจะ ไปโดน ต้องสะกิดสะกิดเอาเนาะ เดี๋ยวจะไปโดนถุงเขาขาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง ค่ะมาดูกันต่อ ป้านาก็พยายาม ร่นระยะเวลาเนาะจะได้ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาลุ้นกับป้านาถ โอ้10 บาท10 บาทนิกเกิลค่ะทุกคน เหรียญ10 บาทนิกเกิล เหรียญ10 บาทที่ระลึกค่ะนิกเกิลนะคะเหรียญใหญ่ <laughs> รอยเจาะดูแน่เลยว่าเป็นแบบไหนใช่ไหมบางทีเขาก็นึกไม่ออกกันนะว่าเหรียญนะเป็นแบบไหนค่ะเนื่องในเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในโอกาส ครบ60 ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์60 ปีธรรมศาสตร์ ชนิดราคา10 บาทจำนวน50 เหรียญ500 บาทหน้าเหรียญนี่คือ500 บาท ในถุงเนี่ยนะคะเขา10 เหรียญเพราะเหรียญเขาใหญ่เขาหนักนี่มีคนแง้มดู <laughs> แอบดู ค่ะ ถุงเดิมๆนะคะซีลตะกั่ว เนี่ยค่ะ ถุงเมื่อก่อนนะคะเขาจะซีลตะกั่วแล้วก็มี ตราสัญลักษณ์นกวายุภักษ์ด้วยนะคะเนี่ยค่ะที่ตัวแม็กตะกั่วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมีตรามีรูปนกวายุภักษ์ด้วยนะคะมีมา2 ถุงนะคะอันนี้จะเป็นธรรมศาสตร์และอันนี้ก็จะเป็น เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในโอกาส120 ปี สถาบันที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน อ๋อสตง.สตง.เขาจะมี เหรียญ10 บาทสตง.อ๋อจำนวน50 เหรียญโอเคค่ะ ดูซีลตะกั่วนี่เลย เอ๊ะ อันนี้ แต่ก็โอเคแหละนะคะ ไม่วิจารณ์สวยสวยใช้ได้ใช้ได้ ค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาค่ะ นะคะนี่แหละค่ะ ป้านาจะแบบนี้เลยนะคะคนที่ไว้ใจป้านานะคะเขาเคยส่ง ท่านนี้ท่านส่งมาหลายรอบแล้วนะคะเขาไว้ใจแล้วเป็นที่ไว้วางใจแล้วนะคะเขาถึงได้ส่งมาค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ไว้ใจดูไปก่อนค่ะดูให้มั่นใจก่อนค่อยส่งนะคะไม่มั่นใจอย่าส่งค่ะ จะเป็นขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาค่ะจะเป็นร้านป้านาถหรือร้านใครก็ตามนะคะคนที่ รับซื้อเหรียญนะคะเขาจะไม่มีการโอนเงินให้คนซื้อนะคะจะทุกกรณีค่ะคนซื้อนี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินโอนอยู่แล้วนะคะคนขายอ่ะต้องได้เงินเขาเอาเหรียญมาให้เราเราต้องได้เงินมีบางท่านที่ยังไม่ไว้ใจนะคะจะส่งเหรียญมาให้แต่ แต่ยังเหมือนกลัวค่ะ เหมือนเกรงจะสูญเปล่า จะขอมัดจำบ้าง จะขอให้ป้านาถโอนตังก่อนบ้างป้านาถก็บอกไม่มั่นใจอย่าโออย่าส่งมาไม่ต้องส่ง ไม่มั่นใจคุณไม่ต้องส่งเลยจริง ๆนะคะป้านาถไม่ได้อะไรเลยนะคะ ถ้าส่งมาคุณก็จะต้องไม่สบายใจใช่ไหมคะ ไม่ต้องส่งค่ะ ไม่มั่นใจป้านาถนะคะ ไม่ต้องส่ง ดูไปก่อนดูให้มั่นใจ ถ้ากลัวจริงๆ ถ้าอยากขายจริง ๆ อยากขายด้วยกลัวด้วยให้มาที่ร้านค่ะ ร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยคลองถมนะคะ ตลาดไทยค่ะตลาดไทยอยู่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ จะมีวันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มมาที่ร้านเลยนะคะ ไม่มั่นใจอย่าส่ง ถ้าส่งแล้วคุณก็จะไม่สบายใจใช่ไหมคะ ถึงไหมนะโกงไหมนะอุ้ยกังวลนะคะ ช่วงของส่งมาแล้วนอนไม่หลับอะ่ะ2 คืนต้อง2 คืนนะเนาะวันส่งมากับวันของถึง คืนเดียวอะ่ะก็ถึงบางจังหวัดนะคะ บางวันก็2 วัน2 วัน2 คืนก็มีค่ะ ในช่วง2 คืนนี้คุณต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลย ใช่ไหมคะ กังวลของจะถึงไหมนะเราจะถูกโกงไหมนะเขาจะหลอกเราไหมนะ อย่าส่งค่ะ ไม่ต้องส่ง กังวลไม่ต้องส่งมาเองเลยนะคะ มาหาป้านาถด้วยตัวเป็นๆเลยมาเจอกันค่ะนะคะ ทุกคนสำหรับท่านที่เนี่ยท่านนี้ท่านส่งมารอบนี้น่าจะ4 หรือ 5 รอบแล้ว ทุกคนที่เคยส่งมานะป้านาถก็ชอบด้วยค่ะ ชอบทำงานกับคนเดิมๆนะคะ คือเข้าใจกันแล้ว พูดง่ายคุยง่าย ถ้าคนที่ยังไม่เคยส่งมาไม่เข้าใจโอ้โหถามอยู่นั่นแหละ เราก็ไม่ค่อยจะมีเวลาตอบเนาะคนก็อยากจะรู้เนาะก็ถามกันจังเลยถามอยู่นั่นแหละไอจะไม่ตอบก็ไม่ได้ เวลาก็ไม่มีแล้วถามคำเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆแล้วขนาดป้านาถให้รายการไปแล้วว่า รับซื้ออันนี้เท่านี้เท่านี้เขาก็ถามอีกนะคะ ถามอยู่นั่นอ่ะป้านาถก็ด้วยความที่เวลาก็ไม่มีเนาะค่ะ